แล้วเนาะ <laughs> สวัสดีครับ รอบสองนะ รอบสองนะฮะ พี่ติ่งสั่งหรือยังครับ
สั่งแล้วสั่งลาเต้แต่ไม่ได้ใส่อินทผลัม
เรามากับพี่ติ่งนะครับ บรรยากาศนะเดินไปดูโคกหนองนาโมเดลหรือยัง ด้านหลัง
ยังรอน้ำก่อนร้อน
เหรอ
เป็นคนขี้ร้อน
เราไปถ่ายนั่นแล้วข้างบนนะฮะพี่น้องเต็ม
นี่ไงกล้วยนะ อ่ะอ่ะแบบนั้นนะเนี่ยแบบนั้นนะ
นะ นะ ปานานาบ่ซื้อได้ได้ล่ะ
แบบนั้นนะยังไง
ซื้อได้ได้ล่ะเพิ่นขายได้ล่ะเนี่ย
มานะคะไม่ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวัง
S.p Coffee Tree เด้อพี่น้องอยู่กับคนสวยนี่ล่ะย่าง
เรามีการตวงนะคะ
ใส่สลงนี่ล่ะรุดซะน้อเนาะ
บ่งบอกถึงคุณภาพนะคะเพราะว่าแก้วต่อแก้วนะคะ
ไม่เป็นลูกศิษย์เพื่อนบ่เนี่ยย่อมกันเนี่ย
นะรสชาติไม่มีการเปลี่ยนเลยค่ะความหวานเท่าเดิมใช่ไหมคะ
บอกโอ้เหงื่อออก
อืมมาตรฐานเลย
เดี๋ยวเรากินข้าวมันหมู
เราจะมาวัดความหวานระหว่าง
อันนี้สูตรสูตรนี้ไปเรียนมาหรือว่า
ยูทูบเบอร์กับบาเลสต้านะว่าใครจะหวานกว่ากันนะฮะเนี่ย ดูหน้าใกล้ๆเลยฮะ
สูตรนี้มาจากที่ใดคะ
สูตรข้าวอินทผลัมคิดเองค่ะ
อ๋อคิดเองจากภูมิปัญญานะคะแต่ว่าหนูชอบทานกาแฟใช่ไหมนี่
อืม
เราต้องทานกาแฟไปจำตรงนั้นตรงนี้มาแล้วก็มาลองปรุงแต่ง
อืมโอ้ยหัวเหงื่อเหงื่อออก
เราก็จะมอบกาแฟหอมๆนะคะที่ดูแลรักนะคะคนที่เรารักนะคะก็คือกาแฟ นะคะ ตื่นเช้ามาไม่ได้ดื่มกาแฟรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
งงงงากบอกค่ะเป็นบอส่วนมันบอกเป็นการกระตุ้นสมองค่ะ กลิ่นหอมค่ะท่านผู้ชม ขนาดเพิ่งปั่นกลิ่นหอมเลยนะคะกาแฟของเราแสดงว่าคัดสรรเป็นพิเศษเลยนะนี่เนาะอืม
ย่องเขียนนะ อืม ค่อยจะเอาอย่างมาหมดเลยครับ นี่ดูเมนูแนะนำนะฮะ
เรานึกว่านาหวานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาลดต้นทุนในการผลิตเยอะนะคะเพราะว่า
กาแฟอินทผลัมเจ็ดสิบอินทผลัมปั่นนมสดห้าสิบแตงไทยปั่นสามสิบห้า
ค่าแรงจะค่อนข้างแพงนะคะวิถีชีวิตการทำนาก็จะเปลี่ยนจากนาดำนะคะมาเป็นนาหวานเพราะว่าลดต้นทุนนะฮะ
คลิปนี้เราสบายหน่อยนะฮะเรามีพิธีกรภาคสนามมาด้วยนะฮะ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะ น่าจะทำปศุสัตว์ด้วยนะหนูเนาะ มีโครงการโครงการหน้าน่าจะเอาแบบว่า
แม่โจ๊กลากไทยนะครับนะแม่โจ๊กลากไทย
เอ่ออะไรนะ ฮินดู
ผู้หญิงผมยาวๆยืนอยู่หน้ากล้องนี่แหละฮะ
ฮินดู อะไรนะพันพันพันวัวน่ะ เออ
อืม
ดิเรโตอะไรประมาณนั้น
<laughs> ไม่อย่างนี้เลยตัว
ดิเรโต
<laughs> อะไรดีเลยตัว
ไม่เมื่อก่อนเราเราเคยมีคุณคุณนะคุณคุณนะคุณคุณน้ำเต้าเหมือนกับว่าเออมันมีพันดิเรโตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ครับ โอ้โห ก็ซื้อพระเอกนางไง
ใครแบบว่า เราก็ยังแบบ พูดแบบแซวๆกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยคนที่แบบว่ามีความต้องการทางเพศสูงแล้วอุ้ยไปดิเรโตอะไรอย่างเงี้ยตาลจังเลย
อ่า อ้าว
ต้นตาลเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของฮินดูนะ
อ่า
เออต้นตาลน่ะ
จะไปกินต้นตาลไม่ได้ต้องผ่านต้นกี้ก่อนน่ะ
อุ้ยใช่ไหมคะจะไปปีนต้นตาลค่ะท่านผู้ชมไม่แซวน้องเล่นเห็นน้องเขาเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกโชว์ พี่โจ๊กเอาโปกสิเอาโปกสิพี่โจ๊ก
อะไรนะคะ
เอาปกก่อน
ปกยังไงคะ
ปกก็คือน้องเขายกโชว์
อ๋อ
นะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ด้วยพี่ด้วย
น้องกี้เลยนี่ค่ะท่านผู้ชมอินทผลัมครั้งแรก
เอามือเธอออกเอามือเธอออก
เลิศมากค่ะเลิศมา
เอาลดลงเนี่ยให้เห็นหน้าเจ้าของเนี่ย
กอื
อ่าโอเค
มเลิศมากเลิศมากค่ะ
ของกล้องนะคะ โอเค
มันจะเป็นลูกเหลืองๆนะคะ
นะ
นะมันคล้ายๆอะไรนะเขาเรียกว่าบักทีป่วนบ้าน
เม็ดปั่นฮะ
กาแฟที่อร่อยหอมกรุ่นแล้วก็พิเศษก็คือมีการผสมอินทผลัมเข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณโจ๊กรากไทยกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้ปั่นห้าสิบบาทเนาะ ครับผม อืม อืม อืมกากหลายเรา ไปเลยไปชิมโชว์ป่ะแล้วไปชิมโชว์
เอาเงินให้น้อง
ชิมโชว์กันนะแม่ แม่ประกาศชิมโชว์มันบ่
ไม่เราอ้วนเราไม่ออกสื่อนะออกเสียงก็พอแล้ว
อ่าเราได้แล้วนะฮะ พี่โจ๊กเอาแต่เสียงออกไปนะที่ไหนที่ไหนได้แกเต็มคลิปเราแล้วนะฮะ
เอาแต่เสียงพอแล้ว ใช่ไหม
เอา เอาไหม
อ๋อจ้า
ดูลูกค้านะฮะลูกค้าคุณลูกค้าก็มาเต็มนะ
โอ้ลูกค้าขึ้นเลยแถบ
มา
เขาก็ปิดจมูกเฮ้ย
เรื่อยๆ S.P. Coffee Tree
กี้ปรับไหมนี่สองสองหมื่นบาทเนี่ย
สวนลุงสถาพร
หนูเกีย
กาฬสินธุ์คนโกพี่น้อง
คุณลูก
นะฮะ
อ่าให้เขาเรียกหนู
จ้าหนูก็ชื่อกี้เหรอคะ ขอโทษทีจ้า
หนูก็ซื้อกี้เหมือนกันนะฮะดูลูกค้านะ
เรียกหนูก็ได้
อ่า
อืม กี่สอง
คุณแม่ยำปั้ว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 เลยนะคุณแม่นะ
จ้า thank you มาก แซ่บครับแต่มันติดปาก
อืมคุณแม่บอกว่าแซ่บ อ่าลูกค้า เต็มเลย
ปั่นมีอะไรบ้าง
เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะฮะ
ปั่นได้เกือบทุกเมนู
แม่โจ๊กเราก็นั่งอยู่ไกลๆเนาะเราไม่อยากออกสื่อนะ
เอาอะไร
ทำไมโจ๊กตัวเล็กนะ
อะไรนะ
อืม
ปั่นไม่ปั่น
เราสั่งเอสเย็นนะฮะวันนี้
ไม่ปั่น ไปถามแม่ด้วยแม่เอา พี่เอาปั่นหรือเอาเย็นนะคะ
เอาเอาปั่นเอาเย็นนั่นนะฮะ
เอาเย็น
ห้าสิบบาทนี่แหละเอาห้าสิบบาทนี่แหละ
บาทปั่นค่ะ
โอเคจัดมาเลยนะครับ
เย็นสี่สิบบาท
แต่ทำไม เลยไม่มั่นใจ
หอม คุณน้ำเต้ามันจะกลิ่นหอม
อ่า
เวลาเรากินเนื้อเข้าไปมันจะเป็นแบบว่า
อืม นัว
ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ามันจะเป็นพุยๆเนาะ
เนียนเนียน เนียนเนียนมันจะเนียน
เนี่ย
เนียนเนื้อเขาเรียกว่าเนียนเนื้อ
เนี่ยเนื้ออินทผลัมมันพอมันปั่นแล้วมันจะเป็นคล้ายๆเนื้อทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม
อ่าเนียนเนื้อเนียนเนื้อนะฮะ
ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรคะน้องกี้พุย
มันจะละมุนนะฮะ
ๆมันเป็นพุยๆค่ะ
ภาษาอีสานเรามันก็นัว
มันละมุนลิ้นค่ะท่านผู้ชมเนาะเราสัมผัสได้เลยอื
อ่า ตั้งไหน ลูกค้านั่งทาเต็มเลยพี่น้อง
ม ดื่มกาแฟรู้สึกว่าสดชื่นว่าเป็นการกระตุ้นสมองค่ะคุณหมอบอกว่าต้องดื่มกาแฟทุกวันนะคะ
อ่าจ้า อืม
ถ้าเราไม่กระตุ้นสมองเราจะกลายเป็นคนที่เฉื่อยนะคะไม่กระฉับกระเฉงนะคะเป็นคนที่ไม่อารมณ์ alert อะไรอย่างเงี้ยื
อืม อื ม อ ม
บุคลิกเราก็จะเปลี่ยนไปค่ะคุณน้ำเต้าทำให้บุคลิกเราไม่สวยค่ะ
ครับผมครับครับ โอเคครับขอบคุณครับ อ่าเห็นยังเกาะ
สลัดโลค่ะ
สลัดโล อ่า ได้แล้วนะฮะ วันนี้กินเอส เอสเย็นปั่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮะ S.P. Coffee Tea นะฮะ อ่าสวนคุณลุงสถาพร อินทผลัมกาฬสินธุ์คนโกนะพี่น้อง อ่าพิกัดตรงหลังโรงน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะฮะ บ้านสมสะอาดนะฮะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละฮะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับกับ
ไม่ลงนะร้อน
กาแฟเย็นนะพี่ติ๋งนะพี่ติ๋งลงไปแล้วใช่ไหมครับ นะฮะ
ดูลิ้นก่อน
โอเค ป่ะคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะคะ